สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ แน่นอนค่ะบ่ายๆวันพุธแล้วก็บ่ายๆวันเสาร์แบบนี้มาเจอมาเจอกับน้องน้ำเสรีไทยรถสวยนะคะ บอกเลยค่ะว่าวันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลย เดี๋ยวน้องน้ำจะมาเอาใจนะคะ สายกระบะนะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยววันนี้จะพามาดูในส่วนของกระบะแคปนะคะของโตโยต้านะคะที่ร้านเรานะคะ ใครนะคะที่กำลังมองหากระบะแคปนะคะ ไปเที่ยวสงกรานต์หรือว่ากลับบ้านสงกรานต์ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเลยนะคะ โอเค ไม่รอช้าเราไปชมกันดีกว่าค่ะ มาค่ะ นี่เลยค่ะ น้องน้ำอยู่กับ โตโยต้านะคะ รีโวนะคะ กระบะแคปนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะคะ นี่เรียงรายกันสวยๆแบบนี้ สาม คันเลยนะคะมาในเอ่อเรานะคะจะมีส่วนของสีขาวนะคะ เป็นสียอดนิยมนะคะของเราเนาะทุกคันนะคะเป็นเกียร์แมนนวลหมดเลยนะคะ บอกเลยว่าถึงจะเป็นเกียร์แมนนวลก็ขับขี่ได้สนุกสนานแน่นอนนะคะ อ่ะอย่างคันแรกคันนี้นะ คันนี้นะคะในส่วนของ Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ เอ็น ที นะคะ แล้วก็นอกจากจะเป็น เอ็น ที แล้วยังในเอ่อเป็นในส่วนของ Z Edition ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเลยค่ะ อ๋อมีสีดำด้วย แต่ว่าเดี๋ยววันนี้พามาดูสีขาวดีกว่านะคะ โอเค นี่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะได้โฉมหน้าใหม่แบบนี้เลยนะคะ เป็นโฉมหน้าหมูป่านะคะ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ที่ตัดกับสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ตัวนี้นะ ไฟ ในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ บอกเลยว่ายังใหม่กิ้งอยู่เลยล้อนะคะของเรานะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นในส่วนของ แม็ก เดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมกับยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ส่วนในส่วนของไฟด้านข้างนะคะนะคะ จะติดอยู่กับกระจกด้านข้างนะคะ ตัวนี้กระจกด้านข้างจะเป็นสีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะคะนี่ติดฟิล์มใหม่ทั้งคันเลยบอกเลยว่าร้อนนี้ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ เพราะเราติดฟิล์มใหม่ให้ทั้งคันเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันดีกว่านะคะ นี่นะคะ ถัดมาที่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะ ในส่วนของกันชนท้ายเขาจะมีเซ็นเซอร์อ่ะฮะกะระยะถอยหลังให้ด้วยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายด้านหลังนะคะ บอกเลยว่า ใหม่สวยนะคะนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นที่จับเป็นในส่วนของสีดำนะคะ ตัดกับตัวสีขาวนะคะ แล้วก็แม็กไลเนอร์นะคะ บอกเลยว่าสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยใหม่มากนะคะ ชื่อใช้งานมาน้อยมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน เดี๋ยวตากล้องเดินไปฝั่งโน้นนี่ มีกล้องหน้าด้วยนะคะคันนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน นี่ อาจจะไม่ต้องดึงค่ะไม่ <laughs> คันนี้นะคะบอกเลยนี่ เปิดมาก็จะพบกับเบาะผ้าสีดำคอนโซลหน้าก็เป็นสีดำคือจะบอกเลยว่าภายในคันนี้ค่อนข้างจะคุมโทนนะคะ คุมโทนก็คือไอ้ด้านหน้าเนี่ยก็คือดำนะคะคอนโซลหน้าดำเบาะก็คือดำเป็นโทนเดียวกันหมดนะคะ ได้ได้ในส่วนของเบาะผ้านะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ระบายอากาศได้ดีแล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ ในส่วนของ หน้าจอนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ ทัชสกรีนนะคะเราสามารถแบบว่า สมมุติเออเราจะปรับ เสียงลำโพงเนี่ยว่าให้มันดังฝั่งไหนก็คือเราสามารถปรับอันนี้ได้เลยนะ คือเลือกโหมดได้เลย คือบอกเลยว่าใช้งานง่ายนะคะ ตรงนี้แล้วก็ในส่วนของแอร์เป็นระบบ manual นะคะ นี่หมุนปรับได้สบายเลย เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ manual หก speed นะคะ ใช้งานง่ายเนาะนี่พวงมาลัยนะคะ นี่มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ เลขไมล์อ่ะดูเลขไมล์นิดนึงนะคะ นี่ห้าหมื่นเจ็ดพันกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับกล้องหลังเนาะตัวนี้นะนี่นี่ให้ดูตรงนี้แล้วกล้องหน้าพูดผิดค่ะมาพร้อมกับกล้องหน้านะคะ แล้วก็ ในส่วนของ ฝ้าเพดานนะคะ ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยเนาะตัวนี้นะคะ แคปเปิดได้เก้าสิบองศา เดี๋ยวตากล้องถอยนิดหนึ่งเอ๊ให้ดูความกว้างนะ คือมันเปิดได้กว้างมากเลยนะคันนี้บอกเลยว่าเปิดได้ถึงเก้าสิบองศาเลยดูลำโพงนะ บริเวณแคปนะแล้วก็ลำโพงตรงนี้นะ ไม่ต้องกลัวนะ บอกเลยว่าดังกระหึ่มแน่นอนสงกรานต์นี้นะคะ นี่นะอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะในส่วนของ โตโยต้า รีโว่ นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สาม คันนะคะ Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ เจ เอ็น ที แซด Edition นะคะ อย่างตัวเมื่อกี้ที่น้องน้ำได้รีวิวไปนะคะ เป็นในส่วนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนเพียงแค่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น คันที่สองนะคะ อันนี้ก็เป็น Toyota Revo Single เอ่อ ขออภัยค่ะ เป็น Toyota Revo นะคะ ในส่วนของ Smart Cab สองจุดสี่ เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ก็จะได้เป็นโฉมหน้าเดิมๆไปนะคะ ตัวนี้ ฮะ อ๋อ โฉมหน้า Rocco นะคะ ตัวนี้นะ ก็จะมาในราคาเพียงแค่ สี่แสนกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่ตัวนี้ก็โฉมหน้า Rocco คือเขาจะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรานะคะ ในส่วนของโฉมหน้า Rocco คันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ก็เป็นปี สองพันสิบแปด เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ราคา สามแสน นะคะ เดี๋ยวขอแง้มดูนิดนึงนะ สามแสน นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ ได้โฉมหน้า Rocco ไปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวน้องน้ำขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นนิดนึงสำหรับโปรโมชั่นเดือนเมษายนนี้นะคะ เป็นโปรโมชั่น ดับร้อนเมษาสุขหรรษากว่าใครนะคะแหมดับร้อนแน่นอนบอกเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ เราบอกเลยว่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ หรือจะรับเป็นส่วนลด ห้าพัน บาทก็ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดแปดเก้า เท่านั้นที่สำคัญนะคะ มีโปรโมชั่นขับฟรียาวๆไปเลยค่ะ เก้าสิบ วันนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ จองเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมทักแชทเข้ามากันเยอะๆนะ แล้วก็ใครนะคะที่เป็นพนักงานเงินเดือน เอางี้ดีกว่า ใช้คำว่าทุกอาชีพเลยเนาะ ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่คุณประวัติดีนะคะ มีประวัติการผ่อนเกินปี ผ่อนตรงผ่อนดีนะคะ ฟรีดาวไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเกษตรกรนะคะ ชาวสวนพนักงานข้าราชการเงินเดือน ทำธุรกิจส่วนตัว เป็นข้าราชการทหารครูตำรวจ ทุกคนนะคะ ขอแค่ย้ำอีกครั้งนะคะ มีประวัติผ่อนนะคะ เกินปีและที่สำคัญผ่อนดีนะคะ ฟรีดาวไปได้ทุกคันเลยนะคะ บอกไว้เลยนะคะ ทักหรือว่าใครที่แบบว่ารู้สึกว่าชอบจังเลย อยากได้กระบะแคปสักคันนะคะ จะขับกลับบ้านสงกรานต์นี้หรือขับไปเล่นน้ำนะคะ ก็สามารถทักแชท inbox เข้ามาสอบถามน้องน้ำโดยตรงได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะว่าอุ๊ย เอ่อจะทักมาจะต้องมาซื้อไหมอะไรคือสามารถทักมาสอบถามเอกสารเบื้องต้นก่อนก็ได้นะคะ ว่าเอกสารแบบนี้ไปได้ไหมพอจะฟรีดาวน์ได้ไหมหรือว่ามีงบเท่านี้อยากผ่อนเท่านี้นะคะ เข้ามาปรึกษาได้หรือว่าจะโทรที่เบอร์น้องน้ำเดี๋ยวน้องน้ำขออนุญาตแจ้งเบอร์โทรนิดนึงนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์หกสาม นะคะ แปดแปดหนึ่ง เก้าหกห้า นะคะ เดี๋ยวน้องน้ำพิมพ์ไว้ใต้คลิปอีกทีนึงนะคะ โอเค ใครที่แบบว่าติดตามน้องน้ำเป็นประจำนะคะ น้องน้ำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องน้ำด้วยนะคะ วันนี้น้องน้ำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ